เอ้ย
อีอึงเผา ใครบอกให้มึงมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่วะ ฮะ
โอ๊ยอย่ามารบกวนหนูทนจ้าหนูหักเอามาเซ็งเพิ่นจ้า
มึงหูอยู่บอกว่าแถวนี้ไผคุ้ม
บ่ฮู้คือการจ้า
ไผคุ้มแถวนี้
ผู้ใดคุมจ้า
ไผคุ้มกูบ่ฮู้ละ หากกูรู้กูบ่ถามมึงหรอกเว้ย <laughs> อีอึงเผา
โอ๊ยก็จะว่าไม่ได้ซื้ออึ่งเผาจ้าซื้อสี่จ้า
เฮ้ยซื้อหยังกะยามึง มึงเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาให้กูกินดู กินฟรีนะเว้ย <laughs>
โอ้ยปิดเลยแม่จ้าร้านปิดแล้ว
โอ้ยนี่มึงกล้าขัดคำสั่งกูบ่ฮะ ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวกระจอกกระจอกข้างทางมึงนี่ ปกติแล้วกูบ่มากินให้เสียยี่ห้อดอกเว้ย <laughs> อันนี้ถือว่ากูให้เกียรติมึงนะอีอึงเผานะ
ไว้บอกว่าอย่าอ้อนอีอึ่งเผาเขาไม่ชื่ออยู่
มึงซื้อหยังวะ
ชื่อสี
เออซื้อหยังกะยามึงกูเจอนี่อึงเผาดิ <laughs>
ก็ดังว่าร้านมันปิดแล้วจ้าลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อกับมดแล้วเหลือแต่ลูกชิ้นหมาหันละจ้า
เอ้ย มามึงเอ้ยมึงจะเอาลูกชิ้นหมาแต่บ่มาให้กูกินน่ะ
จ้ากินอยู่บ่
กูบ่กินไทยเดียวกันเว้ย
เฮ็ดไว้กินเองจ้า
ฮะ
เฮ็ดไว้กินเอง
มึงน่ะบอกกินลูกชิ้นหมาหั่น
จ้า
<laughs> หามึงเอ้ยสแต็กโคตรมาฮิเนี่ยอ้าวเฮ้ย นี่มึงทวงเวลาบ่กูบอกให้ก๋วยเตี๋ยวมาให้กูกิน
ปิดเลยแม่จ้าร้านปิดแล้ว
มึงจะเฝ้าปิดไปให้หยังกระดอกกระเดือแต่ปิดลาดมันหัวแต่บ่ายโมงหนึ่งได
เอาก็มื้อนี้วันแห่งความรักเนาะวันสำคัญแห่งครอบครัวเนาะพ่อใหญ่อ้าย
โอ้ยทุย วันแห่งความรักวันแห่งความด่า ทุยกูบ่ได้แอนพวกกัน โลกสวยนี่ จำได้ว่ากูเสียเมียแกย้อนวันที่สิบสี่กุมภานี่แหละ กูจำได้ว่าเมื่อนั้นกูขึ้นไปถึงเสาไฟฟ้า
เอาเจ้าเกิดไปเฮ็ดหยังอ้ายเจ้าไปซ่อมไฟบ่
เอ้ยซ่อมไฟเตียมึงตี กูขึ้นไปฆ่าตัวตายเว้ย
เอาไปหยังคือสิไปฆ่าตัวตาย
กูผิดหวังเว้ย เมียกูมันไปน้ำคนอื่น
หัว
แต่ก็ยังโชคดีที่มันมาดึงขากูไว้
อุ้ยก็แสดงว่าเมียเจ้ายังฮักเจ้าอยู่ต้นน่ะเนาะ
ไอ้มันบ่ได้หักกูดอก มันมาถามเอารหัส เอ ที เอ็ม
ฉันก็เสียใจนำเด้ออ้าย
เอ้ยบ่ต้องเสียใจเว้ย มันต้องดีใจสิโว้ย <laughs>
เฮ้ยค่อยหาเอาไม่ก็ได้ดอกผู้หญิงบืดบ่ยาก
โอ้ยผู้ใดที่มามักกูอยู่นี่ มึงว่ากูบ่อาบน้ำมาจากมื้อแล้วนี่
เอาเป็นหยังเจ้าคือบ่อาบน้ำไว้
กูบ่มีเวลาว่างคือสู้เว้ย กูยากเวียกยากงานกู <laughs>
มันยากอีหยังคือบ่อาบน้ำ
ไม่กูก็ไปหากวนหมูนี่แล้ว มันเป็นงานของกูเว้ย <laughs> เอ้ยอีอึงเผา นี่มึงนี่เนาะ
เจ้าอย่าเอิ้นหลายเถื่อเด้อ
มันเป็นยัง
เดี๋ยวผัวเข้ามาเจ้าเจอดีแน่
ไว้ให้มันมาโลกกูไม่ย่านดอกผัวมึงหัน
ตอนนี้เรายังอยู่โรงพักจังไงเราก็มา
ไปให้ยังโรงพัก
เอาเด็กน้อยไปรุ่นมาแซวค่อยเอ้ยเอิ้นอีอึ่งเผาอีอึ่งเผานี่แหล้วจัดหนักไปเลยตอนนี้ก็อยู่โรงพักพู้นแล้ว
โอ้โห อ๋ออยู่โรงพักบอก
จ้า
มันสร้างกูการเมื่อกี้แล้วก๋วยเตี๋ยวหัน ถ้ากูเห็นแกมึง มึงก็จะไปเที่ยวผมมึงก็อยู่โรงพักมึงก็จะยากเนาะจังสั้นกูกัน กลับก่อน
จ้า
กูไปกินแล้วก๋วยเตี๋ยวหัน
เอาบ่อยู่กินก่อนบ่จะน้อยผัวค่อยก็มา
บ้าบ้าบ้า
เฮ้ยโจรกระจอก
อันเนื่องด้วยมื้อนี้เป็นวันมงคล อ่ะพ่อใหญ่บุญเล่าลูกเขยครับ อันลูกสาวไปทำการทำงานเมืองนอกเมืองหน้า เออก็เลยได้แฟนมานำ อันแฟนเพิ่นมาจากประเทศอิหร่านพะนะ อุ้ยจะเป็นคำเห็นคูนครับ อาตามกำหนดการในผู้ใหญ่บ้านว่าจะขึ้นมากล่าวก่อนว่าสั้นครับ อาถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญนะครับพ่อผู้ใหญ่บ้านครับ อาถ้าพอท่านขึ้นมาผมก็จะเว้าไปเรื่อยๆได้เนี่ย <laughs> เอา มาแล้วบอกครับ
ครับมาแล้วครับ
เอาคือผู้น้อยเถอะครับ
ห่วย น้อยผิดไผเดี๋ยวนี้ ห่วยก็มันเกิดมาน้อยเจจังไหนสนะ
เอาสวัสดีครับพ่อผู้น้อยครับ
โอ้ยเจ้าเสียมาเอิ้นคอยพอผู้น้อยจังได้
โอ้
เป็นบ้าบ่เจ้าห่ะ
ก็เอิ้นพ่อผู้น้อยตัวเจ้าผู้น้อยเนาะ
โอ้ยสิผู้ใหญ่ผู้น้อยก็เอิ้นพอผู้ใหญ่คือเก่าหันล่ะ
<laughs> โอ้ผู้น้อยก็เอิ้นพ่อผู้ใหญ่คือเก่า
ครับ ห่วยมาแตาสายนอบาดนี่ ก็มันเลือกเกิดบ่ได้เนาะ
<laughs>
โอ้ยมันดีแล้วเกิดเป็นคนผู้น้อยห่าน มันมีข้อดีหลายแนวตัว
เอาดีจังไดล่ะครับ
โอ้ยเขาดงเขาป้าน่ะถ้าเป็นหนังมานั่น เมียอุ้มเขาบ้านได้
เออ
เออถ้าน้อยก็เมียห่าน
โอ้ ถ้าน้อยก็เมียหัน
เออ
เอาถ้าใหญ่ก็เมียเด้
ห่วยถ้าไงก็เมียเขาก็เทียมไปป้าผู้แล้ว มาบ่ไหวได้
โอ้ห่วย <laughs> โอ้เขาถิ่มไปป่าเลย
เออ
ห่วย ไม่บ่เป็นเต่าเมียผู้น้อยกว่าตัวนี้
แม่นั่นแล้ว อ่ะคือมันเป็นจังซี่หรอครับพี่น้องครับ อันมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
ครับ
อันลูกสาวหลาพ่อใหญ่บุญเสียวผัว เออ อันได้แฟนมาจากประเทศอิหร่าน อันแท้กี้เขาก็สงสัยสงสัยได้
เอาสงสัยหยังล่ะครับ
อันขอสงสัยว่าประเทศอิหร่านสิบ่มีผู้ชายซะแล้ว
เว้ยประเทศใดสิบ่มีผู้ชายเดี๋ยวนี้ เว้ย
อ้าวก็เขาเจ้าเอิ้นประเทศอิหร่านเนาะ แต่จะมีแต่ผู้หญิงซะตัว
โอ้ย บ่มีผู้ชายสิเป็นบ้านเป็นเมืองได้จังไดเนาะ
เอา มันมีผู้ชายคือบ่เอิ้นประเทศบักลานซะนะ
โอ้ยประเทศบักลานพะนะ <laughs> อันมันเป็นชื่อประเทศเขาอันมันบ่ได้หมายถึงผู้ชายแม่ยิ่งได้เดี๋ยวนี้
มาแม่งก้มคอยได้
โอ้ย โอ้ยละหาสงสัยไปทั่วที่ไปเจ้าหั่น
อันก้อนที่ที่ฟังร้องฟังล่ำ อ่ะก็ขอประกาศให้หูทั่วกันเด้อครับเด้อ อ่ะสำหรับพี่น้องที่มาร่วมงานในมือนี้ อ่ะก็ขอให้อยู่ในความสงบครับ เอออย่าทะเลาะเบาะแวง อย่าฆ่ากันอย่าตีกัน อ่ะถ้าผู้ใดคิดสิตีกันออกไปตีกันอยู่ทงหน้าผู้เด้อครับเด้อ มันจะบ่สร้างความเดือดร้อนในพี่น้องที่มาฟังร้องฟังลำ
เออแม่นครับ
เฮ้ยบุญพระเวทในเทศสองเวทีดอกเว้ย
เอาให้สองเวทีจังไดครับ
เอาเวทีหนึ่งก็เป็นเวทีหมอลำ
เออ
อีกเวทีหนึ่งก็ไปคนตีกันนั่นแล้ว
ไม่สิเขาท่าได้เหรอเนาะ <laughs>
เออ พูดแล้วมันยังสิแล้ว
เออ
อุ้ยมันก็เป็นโพดได้วัยรุ่นก็ได้ ถ้ามันไปพ่อกันนับตลาดตะลี่มันก็บ่ตีกัน มันจอดจงสิมาตีกันอยู่ในงานเนี่ย สำคัญขนาดเลย
เออมาตีกันอยู่ในงานมันจังม่วนเขาว่าหั่น
อ่ะถึงที่เครียดที่ขมให้กันจังไดมื้อนี้ก็ขอไปก่อนเด้อ อ่ะได้ยินบ่ล่ะพวกวัยรุ่นหั่น โดยเฉพาะวัยรุ่นพวกหัวร้อนน่ะ ให้ฟ้าเมื่อกินยาด่วนเลย
อ้าวคือว่าจังซั่นล่ะฮิเนี่ย
เอาก็ต้องเมื่อกินยาตัวมันเป็นไข้เนาะ
รู้เดี๋ยวนี้ว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวนี้
เอามันหัวร้อนมันก็จะเป็นไข้ตัว
โอ้ยเจ้าก็ได้ อันคนหัวร้อนนี่หมายถึงคนหุนหันพลันแล่นเนาะเว้ย บ่เป็นคนเป็นไข้คือเจ้าว่าได้
อ้าวหัวมันร้อนมันก็จะเป็นไข่ตัวเนาะ อันส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากเสียงดังนี่แหละครับพี่น้อง เออมันให้เด็กคนเดียกันอยู่เนี่ย เออเสียงเพลงมันดังเสียงล่ำมันดัง
ครับ
อันแต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวขอลองถ้าหมอลองมาล่ำเบิ่เนี่ยเปิดค่อยๆเอาเปิดเพราะได้ยินเนี่ยเออเพราะมันมวนเนี่ย
โอ้ โอ้เสียงดังนี่ก็มีส่วนออกว่าติ
ครับ
เออ
อ่ะมันมีความสำคัญเลยครับคลื่นเสียงเนี่ย อันเขาว่าคลื่นเสียงบางเทื่อมันมารบกวนสมองเฮาตัว
โอ้ห่วย ต่อไปสิบ่ได้ปิดเสียงลำซะบ่น้อหีนี่เนาะ
เออพ่ออยากว่าพูดแล้ว
โอ้ยคันได้ปิดเสียงลำนี่ก็จักสิว่าจังไดแล้ว เออมันก็บ่รู้เรื่องแล้วผู้มาฟังลำเนาะ
เฮ้ยไปยังสิบ่ฮู้เรื่องเดี๋ยวนี้ แต่ข่าวภาษาใบ้เขาเจ้าก็ยังมีเนาะ บ่เห็นหมดในโทรทัศน์ ข่าวภาษาใบ้อะ
เว้ยล่ะหาบอกไปทั่ว เศร้าเศร้าเศร้าบ่แม่นแนวดอก อันถ้าเปิดเสียงค่อยๆน่ะพอได้อยู่ดอก อาจจะถึงก็ปิดเสียงเถอะเว้ย
หมายมาหยังน้อเจ้าบ่าวปะเนี่ย
กี้เวทกี้
อ๋อแทงเกี้ยวลายแทงเกี้ยวลาย
โอ้ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล อ่าแทงเกี้ยวลาย อันเจ้าบ่าวนี่เว้าลาวได้บ่บ่ โอ้ยบ่พะนะ
เออมันก็เป็นความเล่าหั่นล่ะ แล้วบอกบ่ได้เนาะ
อ้าว thank you very much
โอ้ย
โอ้ โอ้เบียร์บ่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ห่วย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  เฮ้ย แก้วบ่มีบ่เดี๋ยวนี้
น้องแก้วมันน้อยไปจ้างเขาเจ้าว่าหัน
โอ้ยโพดแล้ว แต่ก็คู่มาบ่ได้แหม โอ้ยเอาไว้สักก่อน ต่อหน้าพี่หน้าน้องหั่น โอ้ย
เว้เนาะ
นายดิ
เอาเอาไปก่อนท่านนะเดี๋ยวก่อนก็ลงไป อันที่แรกคณะกรรมการตกลงกันว่าสิไปจ้างคณะระเบียบวาทศิลป์มาสร้างครับ บัดนี้มีคนมาโต้แย้ง โดยเฉพาะกลุ่มหนุ่มสาวเนี่ย เออยันบ่ได้เต้นหน้าห้านว่าสั้น ก็เลยได้ไปเอาคณะพ่อใหญ่แฮกเนี่ยละมาซอยงาน
เอา มันเกี่ยวกันอยู่บ่ครับ
อ้าวก็ฟังแต่เสื้อคณะนี้แม่นล่ะเนาะ ก็ยังว่าคณะระเบียบ ท่านผู้ชมก็ต้องนั่งฟังเป็นระเบียบซะแล้ว
โอ้ยคือสิว่าจังซาน
บ่ได้เต้นได้ เอาแบบนี้ก็สมควรแก่เวลา
ครับ
แต่มันจะเสียเวลาฟังร้องฟังล่ำของพี่ของน้อง
ครับ
อันปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง อาจจะมีความสุขความเจริญให้ร่ำร่ำรวยรวย อ่ะผู้ใดบ่ทันรวยก็อดเอาสักก่อนเด้อ
เอออดเอาครับพี่น้องครับจักมือหนึงก็รวยครับ
เออเฮ็ดจังไหนน้องมันบ่ทันรวยเนาะ อ่ะถึงที่ทุกข์ก็อยู่กับมันนั่นล่ะ
ครับแม่นความผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะครับ
<laughs> ครับแค่นี้แหละครับพี่น้องครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
ขออนุญาตเด้อค่ะ ขออนุญาตสอยจักหน่อยแน่ค่ะ
โอ้ขอสอย
ค่ะ
ห่วยคือบ่มีไม้เนาะบัดนี้เนาะไปหยังเขาบอกม่วงบ่
บ่ค่ะบ่สอยบ่มสอยธรรมชาติค่ะสอยเป็นคำพยานนี่แหละค่ะ เป็น
โอ
คำโบราณเพื่อนละค่ะ
้ โอ้คำสอย
ค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับเชิญครับ
ซอยซอยเท่าที่ตายบ่ฮู้จักผู้ใหญ่แฮก ปะทะเขา เอาขาไปแบกพ่อใหญ่แฮกช่วยด้วยพ่อใหญ่แฮกอารมณ์ดี อันนี้ก็เป็นสอยขอบคุณค่ะ
โอ้ได้การได้การครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆอ่า
หมอลำหมอลำ ขออนุญาตอ่านข่าวจังหน่อยนะคะบอกข่าวเนี่ย
โอ้ประกาศข่าว
เจ้าของหาย
อ่าครับเชิญครับ
ขอประกาศข่าวนี่ค่ะ คือว่าเมียผู้ช่วยเพิ่นให้กระเป๋าตังค์หาย
เออ
อยู่แถวหน้าห้านนี่ล่ะค่ะ
เออ
อันในกระเป๋านั่นกะ
เออ
มีเอกสารแล้วก็เงินประมาณอยู่สักสามหมื่นนี่ล่ะค่ะ
โอ้บักหลายตัวเดียว
ถ้าหากว่าผู้ใดเก็บได้กะไปฝากไว้กองอำนวยการให้นี่เด้อค่ะ
โอ้ยสงสัยเพิ่นมาเต้นอยู่หน้าห้านนี่ล่ะ
เอาไปส่งคืนเพิ่นแหน่อีตนเพิ่น อันเจ้าของเพิ่นหันอยากได้แต่เงินคืน ส่วนเอกสารกับกระเป๋านั่นเอาไปโลด
โอ้ย โอ้ยเสียเขาไปเฮ็ดหยังบัตรกับเอกสารหั่น
แต่ค่ะถ้าเขาอยากได้แต่ว่าเจ้าของกระเป๋าอยากได้แต่เงินคืนนั่นล่ะ
มันก็ยังได้เงินพุ่นละเนาะ
เฮ้ยจังซี่ก็ยังมาว่า
ขอบคุณค่ะหมอลำ
โอ้ย
ขออ่านชื่อรายนามผู้มาบริจาคด้วยจ้า
โอ้ ครับครับ
ยังตกค้างอยู่สามคนค่ะ
รายชื่อที่ตกค้าง มาเซิร์ฟครับเซิร์ฟครับ
คนที่หนึ่งพ่อใหญ่เคนพร้อมครอบครัวห้าร้อยบาท
เออ
คนที่สองนี่แม่ใหญ่สีพร้อมครอบครัวห้าร้อยบาท
ครับ
คนที่สามพ่อใหญ่แสงครอบครัวบ่พร้อมยี่สิบบาท
โอ้ยเนื้อของพวกบ่พร้อมเห็นหยัง ว้าย แต่ก็แค่อยู่ดอกได้เศร้าบาทอยู่ เอาพวกบ่พร้อมก็ได้